สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โน ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินโฉนดนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะ พื้นที่หน้าบ้านมีพื้นที่ให้นั่งเล่น มีพื้นที่ให้จอดรถนะคะ กว้างขวางค่ะ มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อยู่ในเขตของชุมชน เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่ที่ตำบลนางั่ว อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่ห่างจากถนนเส้นหลัก ห้าร้อย เมตรนะคะ อยู่ใกล้ศูนย์ราชการ สิบ กิโลเมตรค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคา แปดแสนสี่หมื่น บาทค่ะทุกท่าน พร้อมผู้เช่า เช่ามาแล้ว สี่ ปีกว่านะคะ ซึ่งเจ้าของขายเองไม่ผ่านนายหน้าค่ะ ท่านสนใจท่านสามารถทักคุยกับผู้ขายนะคะ คุยกับเจ้าของได้เลย โทรนัดเข้าชมแปลงจริงกันก่อนนะคะ และอย่าลืมคุยกับผู้เช่าด้วยนะคะ ถ้าหากในกรณีที่ท่านซื้อต้องการอยู่อาศัยนะคะ คุยกับผู้เช่าด้วยว่าต้องออกไหมอย่างไรนะคะ ตกลงกันให้ชัดเจนก่อนทำการซื้อขายนะคะ เพื่อความสบายใจและไม่มีปัญหาภายหลังค่ะ เจ เค โน ก็ทำได้เพียงแค่นำเสนอให้ท่านได้รับชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ